ริญพร คุณยาย
อ๋อ
จ้ะ ผู้ใหญ่ อันนี้ อายุเท่าไหร่ยายเนี่ย
85เลยจ้ะ
80กว่านะ
80
คุยกับพระคุยกับพระ
85แล้วหูแกไม่ดีนะ
ไม่ได้ยินเลย
อ๋อคือหูไม่ได้ยินแล้ว
จ้ะไม่ได้ยินแล้วจ้ะ
ไม่ยินแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องให้ผู้ใหญ่มา ตอบแทนแล้วกันนะผู้ใหญ่ดูแลอยู่นะ
จ้ะ
อ๋อแล้วแกมีลูกหลานไหม
ตายหมดแล้วลูกแก
ลูกหลานตายหมดแล้ว
จ้ะ 3 คน
เคยมีครอบครัวไหม
มีจ้ะมีลูก
มีแต่ลูกตายหมดเลย
ใช่จ้ะ
อยู่คนเดียว
จ้ะ
อยู่คนเดียวมานานไหม
โอ้โห30-40 ปีแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหอยู่คนเดียวนะ
ใช่ตอนที่ลูกมีลูกเขาก็ไปอยู่ที่อื่นกันจนลูกตายหมด
อ๋อแต่รู้ว่าลูกตาย
ใช่
อ๋อ
ศพก็กลับมาทำวัดสัมกรนี่แหละ
แ
หนูคนเอามาทำ
น้
ล้วผู้ใหญ่เนี่ยดูแลกันมากี่ปีที่ว่าต้องดูแลจริงๆเนี่ย
เกือบ10แล้วจ้ะ
เกือบ10 ปีที่ดูแลนะ
จ้ะใช่จ้ะ ต้องส่งทุกวันใช่
ส่งอาหาร ทำอาหารส่งแกทำอะไรไม่ได้แล้ว
เช้าต้อง ไม่ได้เลย
อ๋อแล้วไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรอะจ้ะ
อ๋อไม่มีโรค
ไม่มีโรคเลยจ้ะ
โอ้ดีอย่างที่ไม่มีโรคนะโอ้ถ้า
จ้ะ
ำโอ
มีโรคนี่ก็ลำบาก
้ยหลังมันโยก
ไม่เป็นไร
ฮะ
ย่อ
หลังยอก
เดี๋ยว
ฮะ
โอ้โหหลัง
หลังนะ
ไม่เป็นไรกินยาลมอย่างเดียวจ้ะ
กินยาลมนะ
ได้
แล้วแกยังกินข้าวกินปลาได้ไหม
กินได้หนูเองหนูให้เสียบหม้อข้าวไว้
กินข้าวนอนหลับกินข้าวนอนหลับ
ฮะ
แล้วหนูจะส่งกับข้าวอย่างเดียวให้แกเสียบหม้อข้าวไว้เช้าขึ้นนะจ้ะ
อ๋อ
อ๋อคือแกหุงข้าวได้ด้วยนะอ๋อ
ได้เสียบหม้อข้าว
หุงข้าวได้ไหมหุงข้าว หุงข้าว
หง หงอยู่คนเดียว
หุงอยู่คนเดียวนะอ๋อหุงอยู่คนเดียว
ก็หุงเช้าเย็นเนี่ย
อ๋อหุงเช้าเย็น
ข้าวอ่ะ
อืม
กิน
แล้วถามเอากับข้าวที่ไหนกิน
อะไรอะไรก็กินข้าว
และ
กับข้าว
กับข้าวล่ะกับข้าว
อ๋อกับข้าวก็นี่
ที่ไหน อ๋อ
ให้
ผู้ใหญ่ให้
หลานให้
อ๋อ หลานให้นะ
ทุกวัน
กับข้าวไม่เป็นไร
ผู้ใหญ่ก็ดูแลอยู่นะ
จ้ะ
พี่ใหญ่ดูหลายบ้านเหรอ
หลาย
เครื่องตา
นั่น
ทั้งตา
เออ
ฮะ
ตาก็ไม่ค่อยจะดี
อ๋อตาไม่ค่อยดีนะ
เครื่อง
เห็นชัดมาเห็นไหมเนี่ย
เนี่
อ๋อ
ยดูเนี่ยลาย
อ๋อลาย
เป็นพระเปล่า
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อายุ 70-80แล้วนี่
อ๋อ70-80แล้วนะอ๋ออารมณ์ดี
80นะเอา
80ได้แล้ว
80ได้นะอารมณ์ดีนะ นั้นผู้ใหญ่เดี๋ยว วันนี้พระอาจารย์จะมีสิ่งของนะก็เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็เก็บไว้แล้วกัน
จ้ะ จ้ะ
แล้วเดี๋ยวก็ค่อยทำมาให้คุณยายแก
ข้าวทิ้งก็ตั้ง
เอาสิ่งของมา
เข้าช่องนี้ ข้าวสาร
ข้าวสารนะ
ข้าวสารไป
ข้าวสาร
เอาข้าวดี
ข้าวสาร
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 ข้าวสารอีก
ข้าวสาร 4 แล้ว
ข้าวสารอีก
ข้าวสาร 5 เอาข้าวสารไป6ถุง
ข้าวสาร6เลยเอาไป ถุง น้ำดื่มยา
น้ำดื่ม
น้ำดี
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
แต่นั่งดูไว้นะไม่ได้ยินนี่
น้ำดื่ม น้ำดื่มน้ำดื่ม
เอาเลย โอ้
น้ำดื่มน้ำดื่มไป4แพ็คนะผู้ใหญ่นะ
น้ำดื่ม สี่
อันนี้ไข่ไก่
ไข่ไก่2 แพ็ค
ข้างบน
ไข่ไก่นี่
ไข่ไก่ 2
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ปลากระป๋องมาแล้วปลากระป๋อง 1
ปลากระป๋อง1 2 3
2 40
40เลย นะ
หมูหยอง
เอาหมูหยอง
เดี๋ยวไม่ต้องทำกับข้าวให้กินปลากระป๋องไป40 วัน
กุนเชียง
หมูหยอง
คู่กัน
กุ้งเชียงอีก2 โล
พริกเผา
พริกเผาแกกินพริกได้พริกเผาได้ไหมได้นะ
ได้กินได้
เนี่ยยาย
คน
นี่
มันพริกเผา
อะไรอ่ะ
พริกเผา
ฮะ
น้ำพริก
ฮะ
น้ำพริก
น้ำพริกเผา
รู้เลยสื่อสาร
ได้นะ น้ำมัน
ภาษาไทยวันละคำ
น้ำมัน
น้ำปลาซอส
น้ำปลาซอส
โอ้ย
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
มาม่า
มาม่าเอาผู้ใหญ่หยิบหน่อยมาม่า 1มาม่า 2
มาม่า เกลือไป
เกลือ
นม
นมใหญ่หนักหนักนะนม1ลัง
ผ้านุ่มล้างจาน
มาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจาน
แต่หลัง
ยาสีฟันยาสีฟัน
ไม่
ยากันยุง
ยากันยุงครับผม
สบู่ยาสระผม
ผงซักฟอก
ผงซักฟอกห่อใหญ่เลยนะยาย
กระดาษ
กระดาษทิชชู่
มีฟันเปล่า
ขนม
ฟันมีป่ะ
กินได้ไหมเนี่ยคุณยาย
ชอบยังไม่มีฟันไปชวนเรา
ดุ นเอาดุนเอา
วันดี
ยาย
ถาม
ยาย
การถามก่อน
ยาย ผ้าถุงเก่าเก่า เก่า
อะไรอ่ะ
เนี่ยผ้าถุงเนี่ย
อ๋อมีสองผืนนี่ผืนหนึ่ง
คือ
อ๋อมี
คน
บ้านคือ
สองผืน
บ้านผืนหนึ่ง
แล้วใครซื้อให้ทำ
มีสองผืนนะอ๋อ
ใครซื้อใครซื้อมา
ใครซื้อ ดีไหมนี่
หลานซื้อให้ทางนั้นเนี่ย
อันนี้ เป็นเสื้อนะเสื้อ
นี่ไง
ยายเอาเสื้อแล้วอันนี้ผ้าถุง
โอ้โหดีจังเลยบัตร
นะ ฮะดีไหมดีนะ
ดีจังเลยบัตร
ยายเดี๋ยวเอาตังค์ไว้ให้ เอาตังค์ไว้ใช้2,000นะเอามอบตังค์ไว้ให้อ่ะแบมือแบมือ แบมือแบมือ
อ๋อ
ดีใจดีใจ